ไปไม่ขีดไม่ขีดทุกกับผู้ใดมาหันนี่
ถือธูปไปใส่แม่
ไม่ขีดอ่ะ
แม่แม่
ฮะ
ถือธูปไปใส่น่ะ
ไม่ขีดได้แล้ว
อัน เฮาสิไปขอเลข FC ผู้ใดอยากโซ่กับแม่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกัน อันพอดีมีอันหลานเขยเพิ่นไปตัดหญ้าเพิ่นบอกว่าน้องเขยไปได้ <laughs> เพิ่นบอกว่าเลขมันออกอยู่เห็ดพี่น้อง
เฮ้ยบัดนี้
เฮาสิไปเบิ่งผู้ใดอยากได้เลขมาตามมา
คน
เดี๋ยวแม่น้องสิพาไปเบิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเฮากับสิจุดธูปเก้าดอกเพื่อเป็นการอ่า
โอ้ยมันขับรถ
ใส่อยู่หน้าบ้านเลย
บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเนาะเฮ็ดจังใดจังมีเลขไหมค่ะ FC
นั่น
มาเบิงมาเบิงแม่น้องสิพาไปเบิง
อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนอ๋อ
นี่ไงป้า
อยู่นี่เหรอ
ดถึงแล้ว อยู่หน้าบ้านเลย
กินได้ไหมเห็ดน่ะ
มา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 
เฮ็ดอีหยัง
เห็ดอีหยังล่ะพี่น้องเห็ดมีเลขปะนะ
เกือบเครื่องตัดหญ้าไปโดนแล้วเราไปดูเอ้า
เห็ดเด้
เออ
เอาเอาเอาใส่ละไม่ขีดนะผู้ใดมาค่ะนี่
ไปดูเลขกับเขียว
น้ำออม น้ำออม
ออกมามาปาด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 มาเบิงมาเบิง
เลข เลขห้าเลยเห็นไหมเลขชัดเจ๋วเลยเนี่ย
อืม
ไหน
นี่ไง
ใช่ละ
ไหนไหน
เห็นไหมเลขชัดเลย
เลขอะไรอ่ะ
เลขห้า
เห็ดเห็ดตีนเห็ดกินได้อยู่ด้วยนี่
เอา ห้าห้าห้าเลขไทย
หยังพากันเบิ่งหยัง
เลขห้าไทย
เลขห้าไทย
ใช่เป็นเลขไทย
เออเป็นเลขไทย
อืม ชัดเลยอ่ะ
เป็นเลขไทยเหรอ
เฮ้ย
เอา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 ทูบมาจุด
ใส่เบิ่งดูใส่เบิ่งดู
จุดทูบจุดทูบ
เบิ่งน้ำแม่เบิ่งน้ำแม่
เอามันก็มีสามตัวนึงแม่
สามตัวไม่ใส่เขียวสามตัว
เอาสามตัวตรง
มีสาม
เลยเห็น
เอา
ตัวตรงเลยนะ
ชัด เออ
ชัดชัดชัด
เดี๋ยวนี้แม่ขอถ่ายหน่อย
ลอต ลอตเตอรี่อยู่สามตัวเตี๋ย
ชัดเลย
ผมจะว่าดูอ้าวผมไปดูไหนดูเลขดิไป
บ้านเลขที่เท่าไหร่นี่บ้านเลขที่เท่าไหร่นี่ยังไม่มีพี่
ยังไม่มี
โอ้
เขาซื้อน้ำเห็ดนี่ล่ะ
นี่ล่ะโอ้ย
ก็ว่าจะบอกให้
แสดงว่ามีแมงด้วยนี่
บอกให้น้าหมูซื้อธูปมาว่าจะมาจุดขอหน้าบ้านแล้ว
ใช่
วันนี้มาแล้ว
มันตัดเห็ดว่าจะมาจุดธูปไหว้ขอเลขเห็นเลขพอดี
เบิ่งน้ำกันเบิ่งน้ำกัน
โอ้ย เฮาเอาศาสตร์มาปูเนี่ยสินางเฮ็ดพิธี
มีศาสตร์บ่
จัดตัดตัว
เอาศาสตร์มาเอาศาสตร์มาสิพานางเฮ็ดพิธีขอเลข
ขอ
เอาคืองามแต่เลขไทยแหม
ขอ ขอ สงสัยเทวดาท่านมาให้ค่าเทอมลูกสาว
โอ้
อืม
มาโปรดตัวนี้มาโปรด
คือคือ
สาธุ
เอาได้ได้ที่เรียนแล้วเจ๊
มาเด้อมาเด้ อ
ได้ที่เรียนแล้ว
โอ้ยก็ดีแท้
ได้ไหนได้ไหน
ไงไงไง
พระจอมเกล้าลาดกระบัง
โอ้
โอ้ที่ดีเลยตัวนั้น
สมปรารถนาคนต้นน่ะ
วิศวะเลยตัวนี้
วิศวะแต่ค่าเทอมแพงมาก
สู้ๆนี่ละเป็นสีให้รางวัลที่หนึ่งนี่ละ
คนเดียวเดียว
นะ
ดีเด้ดีเด้ผู้เสือฟ้าฟ้านี่เด้นี่เด้
เดี๋ยวเด้อ อุ้ยเลขห้าชัดเลย
หายหรือยังลูก
เดี๋ยวทั้งมาชัดแจ๋วเลย
ชัดแจ๋ว
อุ้ยเลขห้าชัดเลยนะนี่
ห้าไทย
ห้าไทยนะอย่างสวยเลย
เออ เทวดา
ซื้อตอนนี้เลยไหมเรา
ห้าไทยแต่ว่า ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองนี่
แต่ว่าหา
หาชัดมากเลย
หา
มันเป็น
ตัวที่หนึ่งที่สอง
ไพ่นี่ชัด
เลขอะไร
สงสัยท่านให้ตีเอา
โอ้ยตายคือตีว่าเป็นมะเขาฝันเราเด้อแบบที่นี่
นี่ไงแม่เห็ดเป็นมีมีกี่ดอก
ทางโน้นทางโน้นลูกหันไป
เห็ดมีสามดอกจ้า
นั่นห้าสาม
เนี่ย เอาเด้อวันที่นี่
ยังไม่ติดเลยนะทูก
เดี๋ยว
ต้องต้องติดทุกดอก
ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองนะ
ต้องติดทุกอัน
เอาบัดที่นี่เด้อเพิ่น
อืม
เพิ่นให้แต่เลขห้าที่มันชัดเนาะ FC สองโตด้านหน้านี่มันบ่ชัดบัดนี้แม่น้องก็เลยสิพา FC อ่า ขอกลับขอไหว้เจ้าที่เจ้าทางเนาะเอาสาธุเด้อเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเฮือนเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาอยู่สถานที่แห่งนี้อยู่บ้านสวนอ่าอยู่เจริญแห่งนี้มื้อนี้ลูกหลานได้พาทีมงานมาเบิงอ่าเลขออกอยู่เฮ็ดเด้อ FC ขอเจ้าที่เจ้าทางโผดผายแน่เด้อสองตัวหน้ามันบ่ชัด มันชัดแต่ตัวข้างหลังเป็นเลขห้ามานิมิตมาเข้าฝันมากอ่าบอกโตตรงๆสามตัวตรงๆให้ถือให้มีโชคมีลาภแน่เด้อให้ได้เงินไปจ่ายค่าเทอมให้หลานแน่เด้อสาธุมาบอกเล่าเลยเด้อหลานเคยนี่ล่ะ ผู้เพิ่นเห็นนี่ล่ะ เบิ่งตีบ่ออกดอก เนาะ FC รู้แต่ว่าเลขหาไทยนี่ชัดมากเลย แต่ว่าสองตัวเลขนี่คือเบิ่งบ่ออกเลยแม่ค่ะ FC
ตัวให้ลูกหลานถือน้ำเลยเด้
ให้เพิ่นมาเข้า
อ
ฝันเน่านี่ล่ะให้เข้าฝันเน่าเอาตรงๆโลดเด้อเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเฮือนสาธุให้สุขให้ลาภลูกหลานเด้อเด้อสาธุมาเข้าฝันมื้อแลงนี่ล่ะเด้อให้ FC ถืกนำให้ FC โชคนำเด้อ
เห็ดนี้มันกินได้ดิ
กินได้เหรอ
กินได้
เป็นเห็ดอะไร
โอ้ยอย่าพากันกินต่อ
เป็นเห็ดอะไร
อันนี้ก็เลยพากันกินเห็ด
กินเถอะสิมากินหยัง
ตอนแรกผมก็ว่าจะถามนั่นแหละว่าเห็ดอันนี้ไม่กินได้
เก็บไว้ก่อน
เอาผู้ใดขับรถไป
ก็เลยไปดู
ผู้ใดขับรถ
แต่ว่ามัน เลข ผมเขาตีตาไว้เลย
ใช่
เฮ้ย
อะไรอีกโอ้ยหนูกับตื่น
โว้ย อันนี้แหม่ตอบตั้งแต่ห้อง
ตุลัง
กินเกลือแหม่
เลขห้าไทยน่ะชัดเหมือนเหมือนมันเหมือนตีตาไว้เนาะออมเนาะ
เออเหมือน
ชัดมากเลยตัวนั้น
เหมือนปั๊มไว้เหมือนปั๊มไว้เลย
แต่ว่าตัวสองตัวนะ
เหมือนเขียนไว้เลยอ่ะ ชัดสีเขียว
เอาน้องลุกก่อนเขาถึงจะลุกได้
เอามาแล้วกัน
อืม
ผู้ใดเห็นเป็นตัวอย่างแม่น้องเห็นเป็นเลขห้าตัวสุดท้ายเอาเจ้านางเกิบคอย
เดี๋ยว
เอา
พร้อม
ข้างหน้าน่ะอะไร
เอาเอาหน่อยเอาพี่หน่อย
ใครสามารถตีได้ข้างหน้า
ออนที่ไหน
ข้างหน้าตีไม่ออกเลย
เออ มันเหมือนจะเป็นรูปต้นไม้เหรอเอ้ย
อันนี้โทรศัพท์ใคร
ข้างหน้าก็เป็นเลขสองอาราบิกไง
เนี่ย
ไปมาคุณตุนมา
ให้แม่ลุ้นกันเฮา
มันจะนอนอยู่นี่
วันที่งวดวันที่หนึ่งเนาะ
FC เบิ่งเบิ่ง
คืนนี้เราก็จะมาอีกนะ
พากันข้าเจ้าพากันเนี่ยอย่าง FC มา
เพราะว่ามันมีอันนี้ไง
พอดี
แล้วอยู่ใต้ดอกไม้
เลข ออกอยู่เฮ็ดค่ะ FC
ว่าเด็กกลับบ้านนี่มันสิเฝ้าเลข
เหมือนกับเลขมีคนมาปั๊มไว้อยู่เฮ็ดเลยค่ะ FC แต่ว่าสองตัวแรกมันบ่ชัด มันชัดตัวสุดท้ายเป็นเลขหาไทยก็เลยพากันมากราบมานบมาไหว้ <laughs> อาเตือได้ตัวดีแม่น้องสิส่งข่าวแจ้ง FC เด้อเดี๋ยวแกล้งนะ
สีขาวบริสุทธิ์